ใหญ่บ่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ ไกลไปบ่ นะครับ คนให้อาหารปลา สวัสดีครับ พบกับผมเสี่ยโจ้ Channel คือเก่านะครับ หลังจาก 2-3 มื้อนะครับ ฝนทางศรีสะเกษก็ตกลงมา บางหม่องก็ตก บางหม่องก็บ่ตกนะครับ อันนี้แถวบ้านก็ตกพอลิ่นๆ นะครับ พายุเข้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ฝนก็บ่ค่อยตกนะครับ เห็นนะครับ ครึ้มซื่อๆ นะครับ ฝนบ่ตกครับ น้ำในนาก็มีนิดเดียวครับ แต่ก็ยังดีครับ ข้าวบ่ตายละ ตอนนี้บ่ตายนะครับ ก็พอได้ชุ่มชื่นแหน่จักหน่อยครับ ไป พายุเข้าก็ขอให้มันเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ <laughs> นี่ครับ น้ำก็พอได้มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากมื้อนั้นที่ผมให้เบิ่งมันบ่มีน้ำ เนี่ย น้ำมีพอได้นะครับ ข้าวบ่ตายแล้วล่ะ ไป ผมจะพาไปอัปเดตปลาครับ อัปเดตปลาสระที่เลี้ยงไว้นะ อัปเดตปลาสระที่เลี้ยงไว้ ไปเบิ่งนำกันนะครับว่าจะใหญ่ขนาดไหนแล้ว ตอนที่ผมบ่ได้อัปเดตมาเกือบเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับ ปลาที่ผมเลี้ยงไว้เด้อ ไปเบิ่งพร้อมกันเลยว่าจะโอเคบ่ ไป โอ้ย ครับ เดี๋ยวเบิ่งนะ เดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่ง แล้วผมก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมติดไว้ เอา หว่านโลด เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง โอเคบ่ โอ้โห นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ นั่นนี่ 4,000 กว่าตัวนะครับ เพราะว่า 5,000 นะ เพิ่น มันตายครับ มันตาย เขาไปกินห้ำในกระสอบ แต่ก่อนเป็น 5,000 นี่เนี่ยจะเหลือมัน 4,000 นะครับ ต้องหว่านจังซี่ครับ มันจังสิได้กินทั่วถึงกันครับ เพราะฉะนั้นมันบ่ทั่วถึงกัน ถังหนึ่งแป๊บเดียว โอ้ สิพอกันกินวะ นั่นแหละครับ ผลิตผล ก็ประมาณอีกประมาณเดือนหนึ่งฮะ เดือนหนึ่งน่าจะใช้งานได้แล้ว น่าจะเก็บเกี่ยวละ ก็สิไปขายฮะ ขายท้องตลาดนั่นแหละ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เรียบร้อยครับ น้ำก็บ่ทันขึ้นหลายครับ ฝนก็ตกบ่ค่อยแฮงปานใดหรอก สลักเสาที่ผมดักนกอะ เอนลงมาแล้วก็ต้องไปปรับใหม่ละ เป็นโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ติดไว้ส่องให้แสงสว่างยามกลางคืน อันนี้ซื้อมาประมาณ1,100นะครับ1,100 บาท60 วัตต์ ถือว่าโอเคอยู่ ใส่เป็นถุงเป็นตาให้ ตักได้บ่ตักปลาได้บ่ เอาตักมาเบิ่งดู ตัวใหญ่ส่ำไหนนะ ตักมาอัปเดตครับอัปเดตพร้อมกันเลย ผมก็บ่เห็นเหมือนกันชัดๆเลย บ่ได้เลย ได้บ่ต้องเอามารอ ตักยากแล้วเนาะใหญ่เนาะ บ่ได้ครับบ่เป็นหยัง สิพาไปเบิ่ง ข้าวที่มันได้รับฝนล่ะฝนตกมาเป็นจังได ถือว่าดีกว่าเก่านะครับ บ่แห้งปานใด 2-3 มื้อมานี่ ถือว่าชุ่มฉ่ำขึ้นมานิดนึง ว่าหันนี่ครับ 2-3 มื้อว่าหันนะโอ้ยปานสิตายครับ นะครับ ก็ ดีขึ้นมานิดนึงครับ บรรยากาศลมเย็นๆครับ ท้องไร่ท้องนา ลมดีขนาดเลยครับ ลมเย็นแน่นะครับเนี่ย เสาหลัก ด่างผมก็ล้มละ นี่สิไปเอาขึ้นก็ นี่ครับมันเขาสิตาย นี่ผมมาดัก นี่ครับมีแห้งขึ้นมาแน่ล่ะ เหลือแต่ทั้งพุ่นนะครับพุ่นก็ถือว่าโอเคนะ มีฝนมีหยังหยดใส่ในแล้วก็ โอเคกว่าเก่าอยู่ครับ อันนี้แบบเรียลไทม์เลย แบบ คลิปดิบๆนะครับบ่ได้ตัดต่อเลยนะ เอ้ยเอ้ย โอ้ยคือหล่มมาสิเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ข่อยสิตกสาละ ข่อยสิตกสาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย หลักหนึ่งก็ล่ม โอ้ฝนตกนี่แหละครับ ฝนบ่ตกก็บ่ เย็นคือว่าล่ะ เหยียบไว้จักหน่อยก็อยู่อยู่ เดี๋ยวเอาหลักมาซอยพยุง มาครับ อัปเดตพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ ปลาสามตัวนะครับ แต่ผมเบิ่งแล้วมันจะบ่แม่นขนาดที่ใหญ่ที่สุดหรอกครับ เนาะ ขนาดใหญ่สุดมันตักบ่ได้ นี่ใส่ถังตักเอานะฮะ อัปเดตนะครับ ล่าสุด อีกเดือนหนึ่งสิหมูสิขายได้บ่ โอเคนะครับ นี่เบิ่งนำกันเลย ผมก็เบิ่ง ขนาดจะมันก็บ่ใหญ่ไปแฮงนะ บ่ใหญ่มันตักบ่ได้ ส่ำนี้ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับ อัปเดตล่าสุดครับ ปลานาเสี่ยโจ้นะ อีกเดือนหนึ่งมั้ง เดือนหนึ่งน่าจะขาย วันที่ 14 อ่ะ เอาไปเก็บ 14 เดือนนี้ก็สิครบ 2 เดือนนะครับ ที่เอามาลง ประมาณ 14 นี่ก็สิครบ 2 เดือน ผมว่า 90 วันหรือว่า 3 เดือนเนี่ย ผมว่าผมสิขายแหละ เพราะว่าถ้าเอาไว้โดนมันก็เปลืองครับ เปลืองค่าใช้จ่าย เมื่อวานก็ไปเอาหัวอาหารมาหกถุง หกกระสอบ 2,600 2,700 อ่ะ ตีไปประมาณ 2,700 สอบละ 400 กว่าบาท หกกระสอบ 2,700 ประมาณนี้ นี่นะครับ อยู่บ้านก็เลี้ยงปลาไปเรื่อยนะครับ หลังจากที่มาอยู่บ้าน บ่มีหยังเฮ็ด เลี้ยงปลาเล่นๆ ไป โอ้ย ตกเลยเด้อฝนนะ บรรยากาศดีครับ ลมเมืองต้นยูคา สังเกตต้นยูคา ลมแฮงครับ ลมแฮงขนาดเลย แต่บ่ฮู้ว่าฝนสิตกบ่นะ ผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ แหละครับ ว่าปลาใหญ่ขนาดไหน วันที่ 14 เดือนนี้ผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าปลาสิใหญ่ขนาดไหน พอสิได้ขายบ่ ประมาณเดือนหนึ่งสินะ แต่ที่แน่ๆ 90 วันนะครับ น่าจะขายนะ น่าจะประมาณเดือนสิงหา กันยาครับ ประมาณ 14 15 กันยา ประมาณนี้ครับ น่าจะขายนะ ในส่ำใดค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง เพราะถ้าเลี้ยงโดนมันก็เปลืองครับ เปลืองงบประมาณเฮา ลองขายเบิ่ง หรือลงทุนไป 30,000 เลยนะครับ ประมาณ 30,000 เลยล่ะ ว่าจะเป็นค่าอาหารปลา ค่าปลา อิหยังต่างๆ นี่ก็เถียงที่ผมบ่ได้ถ่ายเบิ่งตอนที่ผมมาแอ้มไว้ เถียงนาน้อย เบิ่งทางขึ้น คลาสสิกว่า คลาสสิกขนาดครับ นี่ครับ ผมก็สิมานอนนี่ละ มานอนใส่เบ็ดใส่หยังนี่ละ นี่ที่นอน ก็สิมานอนอยู่นี่ เดี๋ยวไปเอาที่นอนมาก่อน นี่ครับ ก่อนพร้อม นอนไฮ่นอนนาครับ เถียงนาน้อย ให้เบิ่งเถียง นั่นก็เป็นป่าเขาครับ ป่าเขา น้ำก็บ่มีคือเก่า หม่องมีหม่องบ่มี อ๋อ นี่ลืมนำเสนอ อันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ แบบเซ็นเซอร์ตัด ผมติดไว้แสงสว่างเผื่อมีคนเข้าออก มันจะได้ เห็นแสงสว่างตอนกลางคืน โอ้ย ป้องกัน นี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ โดยรวม อู้ย ลมเย็นครับ ลมเย็น พามาเบิ่งทุ่งนาซื่อเด้อ บ่มีหยังให้เบิ่งดอก นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องของเฮา บ่ว่าสิอยู่กรุงเทพฯ อยู่ต่างประเทศครับ นี่ครับ ทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านเฮาคือเก่าครับ ทางบ้านอื่นมันมีน้ำเต็มกันนาเลย บ้านเฮายังบ่ทันมีเด้อ กันทรมยังบ่ทันมีครับ ตำบลจาน ยังรอฝนอยู่ ยังรอฝนอยู่ครับ มาแฮงๆ แฮงแต่ดี ให้มันดวกกันแท้โลดนะ ยังแล้งอยู่ ยังแล้ง ถือว่ายังแล้งนะครับ แต่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ มื้อนี้ก็ยังครึ้มอยู่ วันที่ 2 นะครับ ลุ้นไปนำกันว่าสิตกอีกบ่ ในใจผมก็อยากให้ตกมาแฮงๆ อะนะ สงสารข้าวครับ นี่ บรรยากาศเถียงเสี่ยโจ้ <laughs> เถียงน้อยครับ เอาไว้ถ้านอนเว็น เอาไว้ถ้านอนเฝ้าปลาเฝ้านา โอเคนะครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับผม ฝากกดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยเด้อครับ ช่องบ้านๆ คลิปบ้านๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง นี่นะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ